คือผมไม่เคยเห็นอากัปกิริยาของคุณธรรมนัสขนาดนี้ คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณธรรมนัสดูร้อนขนาดนี้ก็คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่คุณธรรมนัสบอกว่า ข้อกล่าวหาเรื่องขนเฮโรอีนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เฮโรอีนแต่มันคือแป้งจากเดิมเราก็คิดมองว่าเออคุณธรรมนัสไม่น่าเกี่ยวมั้งไม่น่าจะไปทำอะไรที่มันเทาขนาดนั้นมั้ง แต่ไปไปมาๆมันอาจจะเฮ้ยหรือว่ามันมันชักจะใช่เว้ยแล้วพอข้อมูลหลายๆอย่างมันประกอบมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มเห็นเห็นความเป็นไปได้หลายๆอย่างมากยิ่งขึ้น คือข้อมูลของคุณวรภัคเนี่ยผมคิดว่ามันมีความสำคัญ สาเหตุหนึ่งก็คือว่าถ้าถ้าคุณเมย์จำได้ในการแถลงข่าวของคุณวรภัคเนี่ยคุณวรภัคแกบอกว่าแกไม่ได้รู้จักกับนายเบนสมิธนะครับเป็นการส่วนตัวนะครับรู้จักแค่ว่า
ค่ะ
คุณคุณเบนสมิธเนี่ยนะครับเป็น พ่อของเพื่อนของลูกสาวนะครับซึ่งปรากฏว่ามันก็มีการแฉออกมาทีหลังว่าไม่ใช่แล้วนะครับมันมีความพยายามไปทำธุรกิจร่วมกันเข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็เข้าใจว่ามีมีญาตินะครับของนายยิมเลียกเนี่ยไปด้วยดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆคุณวรภัคเนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกับนายเบนสมิธหรือแม้กระทั่งกับทางตระกูลของ นายยิมเลียก
ค่ะ
ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันมันอยู่ๆจะบอกว่าเออผมผมไม่ได้รู้ว่า บี ไอ ซี เขาเอาชื่อผมไปได้ยังไงเนี่ยผมคิดว่าการตอบแบบนั้นเป็นการตอบที่ง่ายเกินไป
อืม
มันก็คงต้องอธิบายกันให้ชัดถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า ความจริงที่สื่อหรือใครๆเนี่ยเขาสมมติฐานว่ามีสมมติฐานว่าคุณวรภัคเนี่ยอาจจะลึกกว่าที่คิดเนี่ยก็น่าจะใช้โอกาสนี้ในการตอบคำถาม คนหนึ่งที่ตอบรับมาแล้วนะครับที่จะมาที่กรรมาธิการแน่ๆเนี่ยคือคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะครับว่า
ค่ะ
ขนาดว่าท่านเนี่ยนะครับมีชื่อไปเป็นประธานในการตั้งธนาคาร บี ไอ ซี เนี่ยนะครับท่านยังยินดีที่จะมาตอบคำถามกรรมาธิการ
อ๋อท่านท่านยินดีที่จะมาด้วยท่านก็จะมาชี้แจง
ท่านจะมาพรุ่งนี้ท่านมานะครับเราก็คงจะได้มีการสอบถามกันในเรื่องนี้ว่าความเป็นมาเป็นยังไง
เอ๊ะอีกท่านหนึ่งตรงท่านที่สามจากจากซ้ายมือก็คือท่านอารีพงษ์ภู่ชอุ่มซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังเอ้ยขออภัยปลัดปลัด
นะครับ ต้องฮะ ปลัดใช่ครับ
ปลัดคลังนะคะอันนี้เชิญมาด้วยไหมคะคุณโดมอ๋อเชิญมาด้วยเช่นเดียวกันท่านตอบรับหรือยังคะ
เชิญมาครับเชิญมา เชิญครับ เอ่อยังไม่เห็นหนังสือตอบรับนะครับแต่ว่าหลายครั้งคุณเมย์ก็บางครั้งแล้วผมก็ไปรู้วัน
ค่ะ อ่าวันนั้นเลย
เอ่อวันพรุ่งนี้วันนั้นเลยคือบางท่านเนี่ยอาจจะใช้เวลาคิดจนถึงนาทีสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่ได้บอกว่าผิดไม่ผิดอย่างไรเพียงแต่ว่าท่านมีชื่อไปปรากฏบนเว็บไซต์ของบีไอ
ครับ
ซี Group แล้วก็แค่เชิญมาให้ข้อมูลแค่นั้นเองว่าเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็อีกท่านก็คือท่านวิษณุ
ค่ะ
ประสาททองโอสถนะครับท่านเป็นอดีตเจรตำรวจจริงๆผมเชื่อว่าท่านเป็นตำรวจน้ำดีนะฮะผมเชื่อว่าท่านเป็นตำรวจน้ำดีแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านไปเกี่ยวข้องนะครับกับเครือข่ายพวกนี้ได้ยังไงนะครับแต่ว่าก็นี่ก็จะเป็นโอกาสที่ท่านจะได้ชี้แจงเหมือนกันว่า
ค่ะ อืม
เอ่อเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านอยู่ๆไปไปอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าท่านจะออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าท่านไม่มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับผมก็คิดว่ามันก็จำเป็นที่จะต้องเอาข้อมูลปากคำของท่านต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในการประชุมของกรรมาธิการเพื่อที่เราจะได้เอาไปขยายผลต่อทุกรายละเอียดมีความสำคัญผมยกตัวอย่างกับคุณเมย์นะครับจริงๆอย่าง บี ไอ ซี Group เนี่ยแล้วก็รวมถึงธนาคาร บี ไอ ซี เนี่ยก่อนหน้านี้มันก็มีข้อมูลที่มันเชื่อมโยงไปกับธนาคารกสิกรของประเทศของเรานะครับผมไม่รู้ว่าเส้นเงินเนี่ยที่มันผ่านระหว่างธนาคารกสิกรกับ บี ไอ ซี เนี่ยมันเยอะน้อยแค่ไหนนะครับ แต่วันวันนี้ธนาคารกสิกรเนี่ยเขาเขาออกมาบอกแล้วเขาก็บอกผ่านกรรมาธิการนะครับว่า ธนาคารกสิกรเนี่ยออกจากการร่วมมือเนี่ยกับธนาคาร บี ไอ ซี เนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็ออกสำเร็จเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆ บี ไอ ซี เนี่ยผมผมคิดว่า วันนี้เขาตกอยู่ในสถานะของการเป็น เป็นเขาเรียกไงใครๆก็ไม่รักอะฮะ <laughs> คือไม่มีใครอยากจะคบหาหรือไปมีส่วนเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะหลายๆรายชื่อนะครับที่มันมีการเอาไป
ค่ะ
ขึ้นในเว็บไซต์ของ บี ไอ ซี แล้วปรากฏว่าทุกคนก็ออกมาบอกปฏิเสธว่าไม่ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นการทำให้ชื่อเสียงของ บี ไอ ซี เนี่ยเสียหายเพราะอะไรฮะอยู่ๆคุณไปเอาคนนั้นคนนี้เนี่ยที่มีชื่อเสียงในสังคมเนี่ยมาขึ้นอยู่ในเว็บไซต์คุณโดยที่คุณไม่ขออนุญาตเขาหรือไม่เคยทาบทามเขามาเป็นกรรมการบริษัทเนี่ยมันก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าอันนี้มันคือองค์กรมิจฉาชีพ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเป็นการขึ้นโดยในลักษณะดังกล่าวจริง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ นะครับคือเขามีการขอแล้วเขามีการไปพูดคุยแล้วก็แสดงว่าคนเหล่านี้ที่ออกมาปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับ บี ไอ ซี เนี่ย แสดงว่าคนเหล่านี้คือกำลังโกหก คำถามก็คือว่าใครกันแน่ที่เป็นคนโกหกในเรื่องราวทั้งหมดอันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมกรรมาธิการความมั่นคงเราถึงให้ความสำคัญและพยายามที่จะเสาะหาข้อมูลที่เชื่อมโยงกับเรื่องนี้ที่คุณธรรมนัสเนี่ย เราไม่ได้เรา เราเองเนี่ยโอเคมันก็มีข้อมูลเบื้องหลังอะไรที่เราก็ได้มาเยอะนะครับแต่ในชั้นต้นเนี่ย เราคาดหวังจริงๆให้คุณธรรมนัสเนี่ยชี้แจงในเวทีสภาในตอนที่มันมีการแถลงนโยบาย เพราะเราก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสที่คุณธรรมนัสจะได้เคลียร์
ค่ะ
มันก็มีสื่อมวลชนที่ออกเรื่องนี้ว่าคุณธรรมนัสเชื่อมกับเบนเนี่ยกับเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยไปสักพักใหญ่แล้ว แล้วตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเอ้ยคุณธรรมนัสก็คงจะตอบเรื่องนี้ได้ไม่ยากแต่ไปไปมาๆเนี่ยด้วยอากัปกิริยาภาษากายเนี่ยมันทำให้คือผมจะพูดว่าไงครับในในเขาเรียกมันดูร้อนอ่ะมันดูร้อนตัว
ก็คุณโรมจะพูดเหมือนคุณไอซ์รัชนกหรือเปล่าที่ไปคอมเมนต์ว่าอะไรนะไปตอบคอมเมนต์คุณไผ่อะไผ่ลิกหรือไผ่ร้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
มันดูน่าสงสัย <laughs> คือด้วยด้วยตรงนี้นะครับคือคือเราต้องยอมรับว่าพอคุณธรรมนัสแกไม่นิ่ง
ค่ะ
แล้วแกตอบเรื่องนี้เนี่ยแบบไม่มืออาชีพเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราเกิดข้อสงสัยว่าหรือสิ่งที่เรารู้มาเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งแล้วความลึกซึ้งระหว่างคุณธรรมนัสกับ คุณเบนจามินเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่ข้อมูลที่เรามีหรือเปล่าเพราะมันดูร้อนจริงๆ
อืม
คือผมไม่เคยเห็นอากัปกิริยาของคุณธรรมนัสขนาดนี้ คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคุณธรรมนัสดูร้อนขนาดนี้ก็คือต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคที่คุณธรรมนัสบอกว่า ข้อกล่าวหาเรื่องขนเฮโรอีนเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เฮโรอีนแต่มันคือแป้งเนี่ยนะครับมันคือมันต้องย้อนกลับไปยุคนั้นนะซึ่งมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วดังนั้นมันก็เลยทำให้เราก็คงต้องเอาภาษากายเอาอากัปกิริยาเนี่ยมามาคิดเหมือนกันคิดในฐานะอะไรคิดในฐานะจากเดิมเราก็คิดมองว่าเออคุณธรรมนัสไม่น่าเกี่ยวมั้งไม่น่าจะไปทำอะไรที่มันเทาขนาดนั้นมั้ง แต่ไปไปมามามันอาจจะเฮ้ยหรือว่ามันมันชักจะใช่เว้ยแล้วพอข้อมูลหลายๆอย่างมันประกอบมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มเห็นเห็นความเป็นไปได้หลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นครับ
คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะดูเหมือนกับว่าคุณโรมพุ่งเป้าไปที่คุณธรรมนัสและพรรคกล้าธรรมมันเป็นประเด็นทางการเมืองอะไรกันหรือเปล่าคะคุณโรม
จริงๆไม่ใช่ฮะเราเราไม่ได้มองเราไม่ได้มองพรรคกล้าธรรมเนี่ยเป็นคู่แข่งทางการเมืองด้วยซ้ำนะครับเพราะอะไรเพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็นไม่ไม่เก่งไม่มีความสามารถไม่ใช่นะครับแต่เรามองว่าในแง่ของแนวทางนโยบายเนี่ยนะครับผมว่ามันคนละคนละรูปแบบเลยนะครับแล้วเรามองว่าเอ่อเอาเข้าจริงนะครับ พรรคกล้าธรรมที่บอกมีความฝันจะได้สสเท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้มันก็ผมก็มองว่าพี่น้องประชาชนก็มองออกนะครับแต่เหตุผลที่เรา อาจจะโฟกัสไปที่คุณธรรมนัสเนี่ยด้วยเหตุผลเพราะว่าณวันนี้คุณคุณธรรมนัสเนี่ยเหมือนเป็น สถานีชุมทางอะฮะ
ค่ะ
<laughs> คือคือมันแหล่งรวมของรถไฟหลายๆขบวนที่มันมาอยู่ตรงนี้แล้วมันเกี่ยวพันกับหลายหลาย อาจจะเรียกว่าการเมืองหลายก๊กหลายหลายบ้านหลาย หลายขั้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถทลายตรงนี้ได้เนี่ยเราเชื่อว่าการจะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมันจะทำได้ง่ายเราต้องไม่ลืมว่าคุณธรรมนัสเนี่ยนะครับแกเปรียบเปรียบเสมือนลิโป้นะอยู่กับหลายคนมากนะครับอ่ะก็ก่อนหน้านี้ก็อยู่กับขั้วของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมครับแล้วก็มาอยู่ในขั้วของพลเอกประวิตรแล้วก็หลังจากนั้นก็มาตั้งขั้วของตัวเองแต่ก็ไปสวามิภักดิ์กับคุณทักษิณ แล้ววันนี้ก็มาอยู่ในขั้วของคุณอนุทินในแง่ความหมายคือสวามิภักดิ์เนี่ย ผมคิดว่า คุณธรรมนัสเนี่ยจึงเป็นเหมือน เหมือนกับชุมสถานีชุมทางอะที่ที่เอ่อเกี่ยวข้องไปหมดเนาะมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยผมถึงให้ความสำคัญกับการตรวจสอบคุณธรรมนัสเป็นพิเศษแล้วมันก็เป็นการวัดใจเหมือนกันว่า ในกรณีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะดำเนินการอย่างไรนี่ยังไม่นับว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณธรรมนัสมีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
การที่มีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วมีภาพเทาๆดำๆแบบนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อในเรื่องของความเชื่อมั่นในการแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยของรัฐบาลเหมือนกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นายกจะต้องจัดการเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่ การรับมือกับการตรวจสอบของฝ่ายค้านแต่มันคือการสร้างความเชื่อมั่นให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้เห็นว่ารัฐบาลนี้เอาจริงต่อการปราบสแกมเมอร์และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อคนทั่วโลกนะครับต่อประเทศต่างๆที่เขากำลังสนใจว่าประเทศไทยเนี่ยจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ นิดนึงคุณโรมอยากจะฝากถึงการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรไหมคะสำหรับบ้านเราที่มันลงลึกขนาดนี้จะแก้ไขปัญหาได้ต้องทำอย่างไรในมุมคุณโรมคะสักนิดนึง
คือต้องยอมรับนะครับผมคิดว่า
ค่ะ
คือ คืออย่างน้อยเนี่ยผมว่าท่านนายกต้องต้องเอาจริงกว่านี้นะฮะ จริงๆหลายๆข้อเสนอเราก็เสนอไปเยอะนะครับโอเคท่าทีของท่านนายกเนี่ยเริ่มบวกขึ้น อันนี้ก็ต้องถ้าถ้าพูดกันแฟร์ๆเนี่ยเริ่มแบบ โอเคจะต้องทำอะไรแล้วแหละนะครับแต่ว่ามันยังช้าไป
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้องมีการสั่งการแล้วก็เร่งในเรื่องนี้แต่ต้องต้องไม่ลืมนะครับเรื่องความเชื่อมั่นเป็นเรื่องที่สำคัญ
ถูกต้องค่ะ
คือวันนี้คนไม่เชื่อมั่นในองค์กรที่ไม่ว่าจะเป็นองค์กรตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งฝ่ายการเมือง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไม่เชื่อมั่นเนี่ยผมคิดว่าหลายๆปัญหาเนี่ยมันจะแก้ไม่จบเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะเลือกปฏิบัติจัดการคนหนึ่งไม่จัดการคนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยความเชื่อมั่นเป็นเรื่องที่สำคัญและการที่จะสร้างความเชื่อมั่นได้ดีที่สุดเนี่ยมันก็คือการเคลียร์บ้านตัวเองให้จบ
อืม
ให้ชัด อย่างวันนี้ถ้าเกิดว่าคนในคอรอมอยังมีข้อครหาไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เนี่ยแล้วนายกรัฐมนตรีไม่ปัดกวาดบ้านตัวเองเนี่ยผมคิดว่าเราจะไม่มีทางแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยการที่จะอาศัยให้มีความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะกับต่างประเทศเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยากมาก